สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ พายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทย มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ฉบับที่ หนึ่ง ระบุว่าในช่วงวันที่ หกถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน ประกอบกับมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยค่ะ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนบนจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนะคะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ